เรากำลังเรียนวิชา
เรากำลังเรียนวิชาภาษาไทยไม่น่าเบื่อ
ภาษาไทยไม่น่าเบื่อ วันนี้นะคะเราจะมาสอนภาษาไทยโดยผ่านการเรียนรู้โดยการปฏิบัติจริงนะคะ วันนี้เราจะมาสอนนักเรียนเนี่ย3คนบิงไบปาดเนี่ยในเรื่องของการทำข้าวผัดปลากระป๋อง นอกจากให้เขาเรียนรู้เรื่องคำศัพท์แล้ว เขายังเรียนรู้ของขั้นตอนในการทำกระบวนการคิดแล้วก็วิเคราะห์ออกมานะคะ หลังจากที่จบกระบวนการทำแล้วเนี่ยเราจะกลับไปทบทวนคำศัพท์ แล้วก็ให้เขาฝึกเขียนขั้นตอนการทำส่วนของบิงไบเนี่ยเขาจะแค่เล่าให้ฟังเป็นขั้นตอนก็พอส่วนของปาดเขาจะต้องเขียนออกมาว่าส่วนประกอบมีอะไรขั้นตอนการทำเป็นยังไง อันนี้ก็จะเป็น standard benchmark ที่คุณครูต้องการที่จะให้เด็กๆได้เรียนรู้ เป็นการเรียนภาษาไทยที่ฝึกให้เด็กปฏิบัติจริง โดยไม่เกิดกับความน่าเบื่อค่ะ สวัสดีค่ะ
ข้าว
ข้าวผัดสะกดว่ายังไง
คออาบอข้าว
ไม่โท
ไม่โทข้าวพออาดอ
ผออะดอผัด มีสระอะไรครับอ่านว่าอะไร
ปลา
ปอปลา
กระป๋องลูก
ปลากระป๋องปลากระป๋องใช้สระอะไรปาดบอกสิคะ ปลาสระอะไร
ปลาละอา
สระอากระ
ปะ
สระอะป๋อง
อ
สระอป๋องใช้จัดวรรณยุกต์อะไรคะ
ไม่จะตวา
ไม้จัตวานะคะเก่งเทียม กระเทียม ใช้สระอะไรคะ กระเทียมอะกับ
กระเทีย
มาตราตัวสะกดคือ คำว่าเทียมเป็นมาตราตัวสะกดคือไม่ตรงตามมาตราใช่ไหมคะ มีลอลิงอยู่ข้างหลังแต่ให้เราออกเสียงเป็นนอหนูค่ะ ต่อไปน้ำตาล ต่อไป1 2 3อ่านว่า
ผักชี
ผักชีบิงเอาบัตรคำมาวางตรงผักชีเลย
บิงดูอยู่แล้วพ่อบิงไม่คนเรียน
ผักชีอยู่ตรงไหนคะ เดี๋ยวเดี๋ยวบิงมองก่อนมองก่อนว่าผักชีอยู่ตรงไหนคะ อันไหนคือผักชี
ผักชีอยู่ ตรงนี้
ถูกต้องเลย เก่งมากเลยปิ้งเอ๊ะน้ำมันร้อนได้ที่แล้วนะน้ำมันได้ที่แล้วเอากันมาก
เข้ามา
พอกระเทียมลงเสร็จ ให้เอา หัวหอมลงเลย มันจะได้เกิดเพื่อที่ ปลาจะได้เข้ากับ หัวหอมก่อน แล้วก็จะได้เกิดความแห้ง แล้วก็บี้ปลาออก ต่อจากนั้นใส่อะไรคะ
ครูพี่ขอผัดได้ไหมอ่ะ
ได้ค่ะ ใส่
ให้บิงก่อน
ข้าวผัดลงไป
ใส่ข้าว
มันบิงอยากผัด
ข้าวอ้าว มาบิ้งมา
ไม่ชอบทำ
อันนี้วางไว้ตรงนี้
ทำไมการ์ดเอาใส่ไว้ที่เก้าอี้ตัวเองสิอ่ะมา
ครูไปเอาไป
บิงมาจับเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวค่ะ นั่นแหละถูกต้อง นั่นแหละค่ะ นั่นแหละ เดี๋ยวบิงเสร็จแล้วตาปะตาไบอย่างนี้อย่างนี้ อ่ะอย่างนี้เวลาเรานั่นเราเอาตะหลิวเนี่ยค่ะ
ว้าว
ค่อยๆช้อนข้าวขึ้นมาให้มันเข้ากันอย่างนี้ค่ะ
คุณพี่ขอลอง
อ่ะลองลองลอง
เข้าใจไหมล่ะเมื่อกี้ถ้าบิงทำอย่างนั้นมันจะข้าวมันจะกระเด็นไม่ต้องกลัวค่ะ
ร้อนจังเนี่ย
เครื่องปรุงอะไรเหลืออะไรที่เรายังไม่ใส่ ยางผักนี้ทีหลังเลยค่ะไม่ต้องกลัวมันเจ็บลูกเขาเหยาะไปเลยตึ๊กตึ๊กตึ๊กนั่นแหละพอทำไมต้องใส่น้ำมันหอยด้วย อันนี้เรียกว่าผักอะไรลูก
กูขอแต่งเลย
ผักอะไรคะ
กูอยากแต่ง
แม่เขาแต่งไงลูก
เอาสิ ผักอะไรคะ
แล้วใครอ่ะ
ไข่ไม่ต้องค่ะ ผักชีทีนี้เดี๋ยวเราจะชิมกัน